สวัสดีครับทุกคนผมต้องเจในวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการชนะโหมด Tech City นะครับ ใน Toilet Tower Defense นะครับ เซตนี้นะครับเป็นเซตที่ผมคิดว่าราคาไม่แพงนะครับ ก็จะมี Future Large Clockman นะครับ แล้วก็ Gun Pencil Man นะครับ เป็นตัวเริ่มต้น ห้าสิบ wave นะครับ มาไปกันเลยครับ แล้วมันแล้วแล้วเกมค้างนะครับ แล้วก็แล้วก็หายค้างแล้วก็ นะครับหายค้างนะครับ มีตั้งห้าสิบ wave แล้วถ้าผมเจอ circuit board ผมจะได้รับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เพิ่มอีกสิบนะครับ ถ้าผมเจอหมดก็คือกลายเป็นสองร้อยเลยนะครับ กำลังโหลดนะครับ สำเร็จอายาก กดรัวๆเลยครับ กดเยอะเลยครับ Toilet Escape แมปนี้คืออะไรนะครับ เรียบร้อยเจอแล้วนะครับ Police Toilet ตั้งแต่เริ่มต้น เอาการ Pencil Man ตรงนี้เลยดีกว่าครับ Circuit Board อีกแล้วนะครับ โอ้โห เจอเยอะมากเลยนะครับ Found Circuit Board นะครับ ผมคิดว่าเก็บตังค์เอา Future Large Clockman ดีไหมครับ หรือว่าควรอัปเกรด เพราะตัวนี้มันแรงมากนะครับ ผมวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับ เป็นสองตัวนะครับ ดี พี เอส จะได้เยอะขึ้นนะครับ ดี เจ Toilet ก็ยังตีเทียวตายเหมือนเดิมนะครับ auto ไปเลยนะครับ อันนี้ Easy หรือว่า Hard น่าจะเป็น Hard ครับ Circuit Board มีไหม Circuit Board มีไหมครับ Circuit Board ครับ มาหากันครับ น่าจะไหวนะครับ น่าจะไหวครับ น่าจะไหว ไม่แน่ใจแล้วครับว่าจะไหวหรือเปล่า ไหวอยู่ครับ ไหวอยู่ครับ ผมอัปเกรดมาดีกว่าครับ ทีเดียว ตัวตัวไหนที่ผมอัปเกรด อ๋อ ตัวนี้ ทีเดียวเลยครับ ตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็น hard นะครับ แล้ว Circuit Board เอ๊ะ อันนี้หรือเปล่า อ้าว มาหลบอยู่ตรงนี้ มาหลบเฉยเลยนะครับ ผมควรอัปเกรดดีหรือว่าผมควร ผมจะอัปเกรดดีหรือว่าผมควร ควรจะรอ Future Large Clockman ครับ เออ ต้องรอ อาจจะ ถ้าผมขาย ตังพอดี วาง ตรงนี้ Lightning Time Stop เรียบร้อย หายเกือบทั้งแมป ขาย วางใหม่ ผมควรวางตรงนี้มากกว่า วางพลาด ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ carry ได้เลยครับ เซตนี้ max อยู่ที่ สามร้อยนะครับ ใช่ครับ max max อยู่ที่ สามร้อย แต่ผมคิดว่าประมาณ สองร้อย นะครับ ประมาณ สองร้อยสิบห้า สองร้อยห้าสิบ ยี่สิบห้า อะไรประมาณนี้นะครับ อ่าไม่ต้องกลัวนะครับ Duo Blade Toilet มา ตัวนี้ carry ได้ยาวๆครับ มังนะครับ มัง มังนะครับ ไม่แน่ใจแล้วครับ เริ่มไม่แน่ใจแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้มีตัวเก่งๆมากันเยอะเลยนะครับ ที่ผมรู้สึกไม่แน่ใจแล้วครับ เพราะว่ากำลังจะหลุดไปนะครับ มีกันอีกสองตัว ยากนะครับโหมดนี้เอาจริงนะครับ ยากนะครับ ขายวางใหม่ตรงนี้ดีกว่าครับ จุดนี้ดีกว่าครับ ก็เพิ่ม ถ้าเข้าบ้านกันหมดนี่ไหวไหมครับ เข้าบ้านกันหมดนี่น่าจะตายนะครับ แต่ถ้าเอาสักตัวหนึ่ง อ่ะ Duo Blade ทำเท่าไหร่ น่าจะทำแค่ห้าสิบนะครับ อ่ะ สีเขียวมา โอ้ สีเขียว พอดีเลยนะครับ สีเขียวมาเมื่อกี้นะครับ circuit board ไปหากันดีกว่าครับ วิธีการหาก็คือต้องซูมมาแบบนี้นะครับ ไม่น่ามีนะครับ โอ้โห wave เก้านะครับ เวฟเก้าเองนะครับ ตอนนี้ แล้วอันนี้มันคือตัวอะไร Hoverboard Toilet เป็นตัวใหม่นะครับ ผมวางอีกตัวเลยดีกว่าครับ จะได้มาช่วยกันตีนะครับ Boss Toilet อีกอย่างนึงนะครับ ไม่มีสารตา นะครับ ไม่มีสารตา มาลอง โอเคนะครับ ไม่น่าจะหลุดนะครับ เพราะว่าตอนนี้เหลือวงอีกเยอะเลยนะครับ ไปกันช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะ อ่า hoverboard ถ้าเลือดน้อยไม่เป็นปัญหา อ่าใช่ครับ ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ครับ เวฟนี้ เวฟนี้เหมือนจะเป็นเวฟของ ดี พี เอส นะครับ ถ้าเป็น ดี พี เอส ผมวางเพิ่มดีกว่าครับ ดูแล้ว เหมือนจะไม่ค่อยไหว หรือเหมือนจะไหว เหมือนจะไหว Vacuum wave สิบ บอสมาครับ Vacuum ตอนนี้นะครับ วางทำไมผมวางไม่ได้ อ่าวางได้นะครับ ดีนะครับที่ไม่มี freeze แบบ แบบของโหมดคริสต์มาสนะครับ ดีนะครับ ดี อ่ะ เริ่มได้แล้วครับ เริ่ม Cat Toilet ไม่ใช่ปัญหา ปัญหานะครับ ใช่ครับ Cat Toilet ไม่ใช่ปัญหา Circuit Board มีไหม ยู เอฟ โอ มาไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่า Future น่าไหวนะครับ อ่ะ เอา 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 กลับไปชนตัว Toilet <coughs> ขอโทษนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายนะครับ แต่ก็อัดคลิปได้นะครับ คือช่วงนี้คือไหวเลยนะครับ ออโต้ได้นะครับ ช่วงแรกอาจจะยากนิดนึงนะครับ ทุกคนอาจจะยาก เพื่อนๆนะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ ช่วงแรก แต่ช่วงหลังไหวแน่นอนครับ อ่า ถ้าไม่ไหวก็มี Lightning Time Stop อีกนะครับ บอสเริ่มเยอะนะครับ หยุดก่อนดีกว่าครับ ยังไงก็มี Lightning Time Stop ครับ ไม่ไหวจริงๆ ค่อยเอา Lightning Time Stop ครับ เอาวางเพิ่มนะครับ ตอนนี้ Skip ไปเลยดีกว่าครับตอนนี้ Vacuum Toilet Boss ของ wave wave ที่สิบนะครับ แต่มากันสองตัวคราวนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ชน เอ้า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 เนี่ยแหละครับ ข้อดีของ Future Last Clockman นะครับ ตอนนี้ damage ทั้งหมดรวมกันถ้าโจมตีในครั้งเดียวนะครับ ก็คือ ห้าหมื่น นะครับ อ้าว แล้วตัวนี้ Parasite หรือ Giant Glasses โอ้โห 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 Future Last Clockman ดีจริงๆครับ ผมปล่อยได้เลยครับ ไปหา Circuit Board ดีกว่าครับ อยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่น่า เอ๊ะ แล้วตรงนี้คืออะไร เอ๊ะ ผมไม่เห็นเลยครับ หรือว่า spawn มาแค่นี้ครับ Boss Toilet สองจุดศูนย์ ตั้งพอแล้วมาวางดีกว่านะครับ Wave แห่ง stun โอ้โห Wave แห่ง stun ครับ มากันเต็มเลยครับ ตัวหยุดหยุดหยุดก่อนดีกว่าครับ หยุดก่อนดีกว่าครับ อ่ะ unit เต็มแล้วตอนนี้ก็ค่อยมาอัปเกรดนะครับ ผมคิดว่า ไหวอยู่ครับ ไหวอยู่ อ่ะ ใช่ครับ ไหวอยู่ครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่อัปเกรดแล้วครับ สีเขียว มาไหม มาแล้วครับ <coughs> มาแล้วครับ Future Last Clockman ตัวหนึ่งเป็นเลเวลสองครับ ตัวที่สองก็เป็นเลเวลสองนะครับ มี Flamethrower กำลังมา กำลังจะไปตี ยู เอฟ โอ สองตัวนะครับ ยู เอฟ โอ มาแล้ว เอ่อ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ อยู่ดีๆเลือดก็หายไปเลยนะครับ ของ ยู เอฟ โอ สองตัว ตัวที่สาม ตัวที่สาม ยังนะครับ เลือดล้านหนึ่งเลยเหรอครับ เอา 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 ไถ ไถ ไถไป เอ้า ข้ามไปได้ไง ข้ามไปเฉยเลยครับ ดู Claw Toilet ครับ เอา เอา เอาข้ามไปเฉย อีกแล้วนะครับ ข้ามไปเฉย แล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ครับ Forklift Toilet ยก Forklift Toilet นะครับ <coughs> แล้วก็ยก Rocket นะครับ ง่ายๆเลยครับ ง่ายๆนะครับ ผมรู้สึกนะครับว่าอีกสักพักเขาอาจจะ nerf Future Class Clockman นะครับ เพราะว่าดูการ solo mode นะครับ โอ้โห Wave นี้อาจจะต้องใช้ Lightning Time Stop นะครับ ดูแล้วยากนะครับ แล้วก็หลับไปนะครับ โหมด โหมดอื่นไม่เคยมีการหลับของ Future Last แต่ครั้งนี้มีนะครับ แต่เหมือนยังไหวอยู่นะครับ นะครับ เพราะว่าดูเลือดแต่ละตัวนะครับ เลือดแต่ละตัวเริ่มน้อยกันแล้วนะครับ อ่ะ Infected Titan Speakerman ครับ ถ้าไม่ไหวยังไงผม Lightning Time Stop ได้อยู่แล้วครับ อ่ะผมอัปเกรดตัวนี้หน่อยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ต้องมาอัปเกรดตัวนี้นะครับ ไหวอยู่แล้วครับ ยิ่งมีสีเขียวเยอะเท่าไหร่ยิ่งไหวนะครับ อ่ะ อ้าว แล้วเริ่มเวฟได้ไงครับ อ่า เริ่มคิดแล้วครับว่า อาจจะเป็นเวฟแรกที่ต้องใช้ Lightning Time Stop นะครับ อ่ะผมลอง ผมจะรอให้มันเยอะๆ แล้วผมจะทีเดียวเลยครับ ตูม เรียบร้อยนะครับ แต่ Lightning Time Stop ไม่ได้นานอะไรมาก หยุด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  เกือบหยุดไม่ทันแล้วนะครับ <coughs> เผลอ auto skip เอาไว้นะครับ ถ้ามีสีเขียวอีกจะดีมากเลยครับ เลเวลสองอ่ะ เลเวลหนึ่งอัปเกรดไปนะครับ โหมดนี้ยากจริงครับ โอ้โห แล้วก็ไม่มีด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มี Lightning Time Stop ด้วยนะครับ แต่อาจจะมีหวังอยู่ครับ ถ้ามีสีเขียวเยอะมากๆนะครับ ตอนหลัง ก็จะไหวหรือว่าย้อนกลับมาก็ได้นะครับ อ่ะอ่ะสองตัว สองตัวก็ดีครับ สองตัวก็ดี ผมเกลียดตัวไหนที่อยู่แถวนี้ได้บ้างครับ อ่ะ ตัวนี้ แล้ววงก็จะถึงนะครับ ถึงแค่ตัวเดียว ตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยากจริงๆนะครับ โหมดนี้ ถ้าเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง I am TJ ด้วยนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ